ข้อที่ 1
ในส่วนของบอร์ด สายกาวต่อเข้าขั้วลบ สาย 3V3 ต่อเข้าขั้วบวก ในส่วนของพอร์ต ด้านขวามือของพอร์ตต่อเข้าขั้วลบ ตัวกลางของพอร์ตต่อเข้า A0 ด้านซ้ายของพอร์ตต่อเข้าขั้วบวก ในส่วนของ LCD CND ต่อเข้าแดชบอร์ดขั้วลบ VCC ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกสายมาเชื่อมต่อเข้า VIN SDA ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกสายมาต่อเข้า D2 SCL ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกสายมาต่อเข้า D1 ในส่วนของหลอดไฟประกอบไปด้วยตัวต้านทาน ขาข้างหนึ่งของตัวต้านทานต่อเข้ากับกาว ขาข้างหนึ่งของตัวต้านทานต่อเข้ากับหลอดไฟขั้วบวก หลอดไฟตัวที่ 2 ประกอบไปด้วยตัวต้านทาน ขาข้างหนึ่งของตัวต้านทานต่อเข้ากับกาว ขาอีกข้างของตัวต้านทานต่อเข้ากับหลอดไฟขั้วบวก
เมื่อเราต่อสายทุกสายครบแล้วจะทำการทดลองด้วยการหมุนพอร์ต จะแสดงผลบนจอ LCD ข้อที่ 2
ในส่วนของบอร์ด ต่อสายกาวเข้าขั้วลบ ต่อสาย 3V3 เข้าขั้วบวก ในส่วนของ LCD CND ต่อเข้าขั้วลบ VCC ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกเส้น มาต่อเข้า VIN SDA ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกสายมาต่อเข้า D2 HCL ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกเส้น มาต่อเข้า D1 ในส่วนของหลอดไฟตัวที่ 1 ประกอบไปด้วยตัวต้านทาน ขาข้างหนึ่งของตัวต้านทานต่อเข้ากับสายกาว ขาอีกข้างของตัวต้านทานต่อเข้ากับขาสั้นของหลอดไฟ หลอดไฟตัวที่ 2 ประกอบไปด้วยตัวต้านทาน ขาอีกข้างของตัวต้านทานต่อเข้ากับสายกาว ขาอีกข้างของตัวต้านทานต่อเข้ากับขาสั้นของหลอดไฟ ในส่วนของ LER ขาข้างหนึ่งของ LER ต่อเข้า A0 ขาอีกข้างของ LER ต่อเข้ากับ 3V3 ในส่วนของปุ่มขาข้างหนึ่งของปุ่มต่อเข้ากับ D0 ขาอีกข้างของปุ่มต่อเข้า 3V3 เมื่อต่อสายทุกสายครบแล้วจะทำการทดสอบด้วยการกดปุ่ม1ครั้ง ไฟหลอดที่ 1 ก็จะติด ไฟหลอดที่ 2 ก็จะดับ กดปุ่มครั้งที่ 2 ไฟหลอดที่ 1 ก็จะดับ ไฟหลอดที่ 2 ก็จะติด เมื่อกดปุ่มครั้งที่ 3 ไฟจะติดพร้อมกันทั้ง2ดวง กดปุ่มครั้งที่ 4 ไฟก็จะดับ ในส่วนของกาวจะต่อเข้าขั้วลบของแดชบอร์ด 3V3 จะต่อเข้าขั้วบวกของแดชบอร์ด ในส่วนของ LCD CND ต่อเข้าขั้วลบของแดชบอร์ด VCC ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกเส้นมาเชื่อมต่อเข้ากับ VIN ของบอร์ด HDA ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกเส้นมาต่อเข้า D2 ของแดชบอร์ด HCL ต่อเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกเส้นมาต่อเข้า D1 ในส่วนของหลอดไฟประกอบไปด้วยตัวต้านทาน ขาข้างหนึ่งของตัวต้านทานต่อเข้ากับกาว ขาอีกข้างของตัวต้านทานต่อเข้ากับขาสั้นของหลอดไฟ หลอดไฟตัวที่ 2 ประกอบไปด้วยตัวต้านทาน ขาข้างหนึ่งของตัวต้านทานต่อเข้ากับกาว ขาอีกข้างของตัวต้านทานต่อเข้ากับหลอดไฟขาสั้น ในส่วนของอัลตราโซนิก ต่อสายกาวเข้าขั้วลบของแดชบอร์ด ต่อสาย Echo เข้าแดชบอร์ด นำสายอีกเส้น มาต่อเข้า D7 ของแดชบอร์ด ต่อสายติ้งเข้าแดชบอร์ด นำสายอีกเส้นมาต่อเข้า D6 ต่อสาย VCC เข้า VIN เมื่อต่อสายทุกสายครบแล้วจะทำการทดสอบด้วยการกดปุ่ม1ครั้ง ก็จะขึ้นเซนติเมตร กดปุ่มครั้งที่ 2 ก็จะขึ้นนิ้ว กดปุ่มครั้งที่ 3 ก็จะขึ้นเซนติเมตรและนิ้ว ถ้าเซ็นเซอร์อยู่ไกลกว่า 8 เซนติเมตร ไฟก็จะพริบดวงที่ 1 ถ้าอยู่ใกล้กว่า 8 เซนติเมตร ไฟดวงที่ 2 ก็จะกระพริบ